สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi ch ค่ะ
เตรียมความพร้อมพี่น้องเตรียมความพร้อมเด้อมื้อแลงนะครับมาให้กำลังใจเนาะนะครับ มาให้กำลังใจใจเกินร้อยนะครับ สู่ลมหนาวหนาวแท้มื้อแลงอยู่กลางเดินเอิดเติดนะครับ ห้องน้ำหนึ่งพันไร่บ่มีโฮมต้องมาโซนหลบรถอยู่ ป้าดย่างไปถนนใหญ่พุ่นบ่แม่นตาเหลียกเลยบ่บ่แม่นโลหนึ่งพุ่นติจากเวทีไปถนนใหญ่เพิ่นอ้อมบักคักเลยเนาะป๊าดนะครับ พี่น้องเพิ่นยืนยันแล้วเด้อนะครับ ยืนยันแล้วว่าวันนี้ซอดแจ้งนะครับถ้าว่าพี่น้องขากันผู้กำกับถูกย้ายพะนะป๊าดเพิ่นยืนยันบักคักนะครับ เอาพี่น้องนะครับ เพิ่นยืนยันแล้วว่ามื้อนี้ซอดแจ้งจากผู้จัดเด้นี่นะครับ จากผู้จัดยืนยันจากผู้จัดนะครับ ว่าซอดแจ้งเก็บบัตรไปแล้วขายบัตรไปแล้วนะครับ บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นบัตรการกุศลพี่น้องนะครับ ช่วยเหลือสมาคมต่างๆของเอ่อพี่น้องบุรีรัมย์เนาะนะครับพี่น้องก็เตรียมความพร้อมนะครับ มื้อแลงสวัสดีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ท่านครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็กดแชร์เด้อนะครับ วันนี้เราย้ายสถานที่นะครับ แต่จากโปสเตอร์งานที่พีนิวอัปเดตที่เพจคณะเพิ่นอัปเดตไปสนามเทศบาลชุมเห็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์เพิ่นเปลี่ยนใหม่ครับ อยู่ที่สนามข้างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาทางเส้นพยัคฆ์พี่น้องหกโลนะครับเลี้ยวไฟแดงมาจากในเมืองบุรีรัมย์เนาะเลี้ยวซ้ายมาหกกิโลถึงงานเลยครับนะครับ สนามกว้างขวางหม่องจอดรถนี่เป็นหมื่นๆคันห้องน้ำเป็นของเทศบาลครับนะครับ เทศบาลเพิ่นสิเอามาบริการพี่น้องนะครับบ่ต้องย้านเนาะนี่การรักษาความปลอดภัยอย่างดีนะครับ เป็นงานระดับ ถือเป็นงานระดับจังหวัดนะเพิ่นจัดใหญ่บักคักเลยตั้งแต่ทีมที่มาลำบุรีรัมย์นี่มีหลายภาคส่วนเพิ่นจัดงานพี่น้องนะครับ มีหลายภาคส่วนที่เพิ่นจัดงานเพิ่นก็ซอยคูรีคูจอเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่นะครับ มันก็เลยแบบเป็นงานใหญ่เนาะอยากไปเด้นอว่าฉันแม่เศรษเศรษฐศักดิ์แชร์ให้แล้วหน้าบัตรหน้างานร้อยยี่สิบครับบัตรหน้างานร้อยยี่สิบบาทเด้อพี่น้องปองไปเบิงสอดแจ้งแม่เปิ้นทางภาคใต้เพิ่นว่าต้องมีสักวันในเบิงใจเกินร้อยว่าสันทาไปเบิงกรุงเทพครับแม่สวัสดีแม่ตุ่มติ่มนะครับสวัสดีพี่น้องทั้งต่างประเทศฟังทรายพร้อมนะครับ ต่างประเทศด้วยนะครับ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าของบอนนท์นะครับ เข้ามาแล้วกดแชร์ครับอันดับแรกนะครับ มีดาวมีเดือนทรงดาวทรงเดือนครับถ้าบ่มีให้กดรูปหัวใจสีแดงๆเด้อแล้วก็กดยกนิ้วโป้นำนะครับพี่น้องนะครับเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้พี่น้องได้เบิ่ง สุผู้สุคนเนาะนะครับเพราะวันนี้เราย้ายสถานที่ทำการแสดงนะครับบ่ได้อยู่เทศบาลชุมเห็ดเด้อพี่น้องบ่ต้องไปทั้งพุ่นเด้อ นะครับจับ Google Map หรือเดินทางมาที่ สนามการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับนะครับตั้ง Google Map ซื้อคิงนิ่งมาโหลดนะครับ มื้อนี้หม่องจอดรถมีแต่ก็ น่าสิมีห้องมีห้องน้ำนั่นแหละพี่น้องน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกแต่ห้องน้ำนี่บ่นนท์สิบอกเลยคนเป็นหมื่นนี่เอ้ยห้องน้ำส่ำใดก็บ่พอเนาะยากแต่ ยากแต่ผู้หญิงเหลือตนแต่เพิ่นเนาะผู้ชายบ่ยากนะครับลงทงลงท่าได้นะครับเอาเตรียมความพร้อม เอามาก่อนนางหนามาซานางหลังมื้อนี้จังใดก็บ่เต็มแท้เพิ่นอ้อมสังกะสีบ่แม่นเป็นแปะหมื่นแผ่นเพิ่นบ่ นะครับบ่ต้องย่านเนาะพี่น้องนะครับบ่ต้องย่านเตรียมความพร้อมยืนยันแล้วว่าวันนี้ซอดแจ้งนะครับ มีปลามีแต่ปลาแตกสดๆ เป็นธงหน้าเป็นไฮหน้าพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้องมาแล้วก็ อย่าเมาจนขาดสติอย่าเมาจนจกตาเจ้าของนะครับต้องกินอย่างมีสตินะครับเบิ่งหมอลำอย่างมีสติ เพื่อที่จะบ่ได้สูญเสียทรัพย์สินและชีวิตเนาะลางคนก็เมาเหล้าแล้วเขาว่าโอ้ยเจ้าของขับรถได้สำนีสำบายนะ มันสิพลาดเอาเนาะพี่น้องเอานะครับเพราะเบิ่งนัวหัวมวลนะครับมาฮอดจอดถึงแล้วเอามือแรงพบพ่อครับซ้อแอนอรดีและหัวหน้าบอยศิริชัยแล้วก็ทีมงานใจเกินร้อยเต็มวงเต็มโชว์ เต็มระบบเนาะมื้อนี้มีกินเลี้ยงปีใหม่อยู่หลังเวทีพร้อมมีโจกรางวัลพร้อมเดี๋ยวมื้อแลงอาสิบอนนท์สิเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งนะครับ บอนนท์สิได้ไปประสานทั้ง ผู้จัดก่อนเอาข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะซีนแห้งปลาตายได้เอามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดหลายอย่างครับ มีหัวหน้าบอยศิริชัยเป็นเจ้าภาพ กับข้าวกับน้ำแล้วก็มีซอพร้อมแล้วก็มีทาง เอ บี เอ บี บุรีรัมย์นะครับเพิ่นเอากับข้าวกับน้ำมาให้เฮ็ดเพราะว่ามื้อนี้เฮาสิกินเลี้ยงปีใหม่กันนะครับแต่บ่นนท์สิเอาบรรยากาศมาให้เนาะ